สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดนเซลที่นี่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกยานเกราะ รถถังและเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ที่น่าสนใจ วันนี้เรามีเรื่องราวของรถถัง T-54 รุ่นปี 2026 มาให้ชมกันครับรถถังที่หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อมานาน แต่วันนี้เราจะมาดูในมุมใหม่เห็นพัฒนาการและบทบาทในยุคสมัยนี้พร้อมทั้งความสามารถที่ใครหลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อน เราเริ่มด้วยพื้นฐานกันก่อนรถถัง T-54 คือรถถังหลักของกองทัพหลายประเทศทั่วโลก ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นรถถังแบบล้อยางโซ่ใช้เกราะเหล็กและปืนใหญ่ขนาดประมาณ 100 มิลลิเมตร แต่สำหรับเวอร์ชั่นปี 2026 มีการปรับปรุงอย่างมาก เพื่อให้สามารถเผชิญกับภัยคุกคามยุคใหม่ ทั้งจากยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยและการใช้ระบบอัตโนมัติ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือระบบป้องกันตัวเอง Active Protection System ที่ติดตั้งเข้ามาใหม่โดยใช้เซ็นเซอร์เลเซอร์และเรดาร์ตรวจจับขีปนาวุธที่กำลังเข้ามา แล้วปล่อยตอร์ปิโดขนาดเล็กหรือระเบิดช็อตดักขวาง ในจังหวะที่เหมาะสมอาจกล่าวได้ว่าเป็นเกราะที่มองเห็นล่วงหน้าก่อนโดน ช่วยลดโอกาสที่รถจะได้รับความเสียหายจากขีปนาวุธที่ยิงจ่อหนักๆ หรือจากระบบโรเคตอสมัยใหม่ ถัดมาก็คือเกราะพิเศษหลายชั้นแบบคอมโพสิตและวัสดุผสม รวมทั้งกราฟีนหรือเซรามิกผสมเข้ากับโลหะทำให้เกราะมีน้ำหนักเบาขึ้นแต่มีกำลังต้านทานสูง เหมือนมีชั้นพองกันอีกชั้นหนึ่งเมื่อโดนระเบิดแรงๆ หรือสะเก็ดระเบิดสะท้อนแรงสะท้อนความร้อนและลดการทะลุของลูกกระสุนเหล็กหรือโลหะเจาะเกราะได้ดีขึ้น ในส่วนของปืนหลักได้รับการอัปเกรดเป็นปืน 105 มิลลิเมตร หรือบางรุ่นอาจใช้ปืน 120 มิลลิเมตร แบบเรียบลำกล้อง smoothbore เพื่อรองรับกระสุนเจาะเกราะชนิดลำกล้องเรียบในอนาคต บวกระบบควบคุมยิงอัตโนมัติ Fire Control System พร้อมกล้องมองกลางคืนและกล้องความร้อน ทำให้ยิงได้แม่นยำทั้งกลางวันกลางคืน บนทุกภูมิประเทศ เครื่องยนต์ก็เป็นอีกจุดที่พัฒนามาก จากเดิมที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเรียงโล่งๆ หรือดีเซลเทอร์โบรุ่นคลาสสิกในเวอร์ชัน 2026 มีเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบพร้อมระบบอัดอากาศหลายระดับ Multi-Stage Turbocharging ให้กำลังสูงขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้น และมีระบบส่งกำลังอัตโนมัติที่ลดความซับซ้อนขององค์การบังคับเลี้ยว ทำให้ผู้ใช้งานไม่ต้องคอยปรับเองบ่อยๆ ระบบการสื่อสารและการสั่งการก็ได้รับการอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล มีระบบศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ ที่สามารถเชื่อมโยงกับโดรนระบบสั่งการ UAV รวมถึงระบบสแกนภาพจากอากาศทำให้รู้ตำแหน่งศัตรูแบบเรียลไทม์และสามารถส่งข้อมูลมายังห้องควบคุมในรถถัง เพื่อปรับเป้าหมายหรือหลบหลีกอย่างรวดเร็ว เรื่องความคล่องตัวก็สำคัญรถหนักขึ้นก็จริงแต่นักออกแบบได้ปรับสัดส่วนช่วงล่าง Suspension ปรับล้อและตัวขับเคลื่อนฐานล้อให้ยืดหยุ่นขึ้นลดแรงกระแทกเวลาผ่านเทอเรนขรุขระหรือเขตภูเขา และเพิ่มความเร็วบนถนนลาดยางได้ดีขึ้น ไม่ได้ช้าเหมือนรุ่นโบราณ นอกจากการต่อสู้โดยตรงแล้ว T-54 2026 ยังได้รับการออกแบบให้เหมาะสำหรับภารกิจหลากหลาย เช่นปฏิบัติการช่วยประชาชนในพื้นที่น้ำท่วม ไฟไหม้หรือภัยพิบัติธรรมชาติมีแพลตฟอร์มติดตั้งอุปกรณ์สนับสนุน เช่นปั๊มน้ำแรงดันสูงเครื่องช่วยตัดแผ่นโลหะหน้าปัดควบคุมอัตโนมัติสำหรับภารกิจเฉพาะ ทำให้รถถังไม่เพียงแค่เป็นอาวุธสงคราม แต่สามารถเป็นเครื่องมือบริการสาธารณะได้ ประเด็นของโลจิสติกและซ่อมบำรุงก็ได้รับการปรับปรุงให้ทำงานง่ายขึ้น วัสดุชิ้นส่วนที่ใช้เป็น modular แยกชิ้นได้ง่ายเปลี่ยนได้เร็วไม่ต้องรื้อทั้งคัน และมีระบบตรวจสอบสภาพแบบดิจิทัล ตรวจจับสัญญาณเตือนของความร้อน แรงดันน้ำมันหรือแรงดันไฮดรอลิกเพื่อบ่งชี้จุดที่อาจเสียก่อนจะล้มเหลว อย่างไรก็ตามความท้าทายก็มีไม่น้อยเช่นน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจากการเสริมเกราะและระบบใหม่ ซึ่งอาจส่งผลต่อที่สะพานถนนหรือโครงสร้างพื้นฐานในบางพื้นที่ ระบบอัตโนมัติอาจมีช่องโหว่เรื่องอิเล็กทรอนิกส์ กลจอ เอ็มไซเบอร์หรือการถูกกวนสัญญาณวิศวกรจึงต้องออกแบบระบบป้องกันทั้งทางกายภาพและทางซอฟต์แวร์ให้แข็งแรง รวมถึงการฝึกใช้กำลังพลที่สามารถจัดการกับระบบที่ซับซ้อนได้ บทสรุปก็คือ T-54 รุ่นปี 2026 เป็นตัวอย่างขององค์การนำรถถังคลาสสิกมาปรับปรุงให้สอดคล้องกับความเป็นจริงในสนามรบยุคใหม่ มีการเสริมทั้งกำลังยิงความสามารถป้องกันตนเอง การสื่อสารและความคล่องตัวเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆแล้วมันเหมือนกับรถถังรุ่นคลาสสิกรุ่นเก่าแต่มีกลยุทธ์ทันสมัย ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องเดนเซลเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตั้งแต่อัปเดตอาวุธใหม่ๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ